โอ้โหตอนนี้ล่วงทั้งหมดกี่ขวดอ้าวโอ้โหล่วงหมดเลย เอ้ยลมมันพัดหรือไงเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับทิกเกอร์โชว์ มาทำการรีวิวของเล่นนะครับให้เด็กๆได้ดูกันอีกแล้ว วันนี้มีมาทั้งหมดกี่ชิ้นเรียว
3
3ชิ้นครับชิ้นแรกเป็นอะไร
เป็นปืนลูกซองครับ
ปืนลูกซองยิงกระสุนอะไรครับ
กระสุนเจลและโฟมครับ
กระสุนเจลและโฟมเอาได้2แบบเลยแล้วก็ชิ้นที่2 ของไลออนเป็นอะไรลูก
เป็น โบลิ่ง
เป็นชุดโบลิ่งนะครับเดี๋ยวจะเอาชุดอันนี้มาทำเป็นเป้าครับแล้วก็เอาปืนที่ทิกเกอร์กับลีโอเอามายิงและที่ทิกเกอร์คืออะไรครับ ธนูตอนนี้พร้อมหรือยัง แต่ก่อนอื่นครับวันนี้มีใครมาเล่นกับเราครับ มีสมาชิกใหม่เดี๋ยวมาแนะนำตัวก่อนครับสมาชิกใหม่ครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายวัชรพงษ์คุ้มภัย
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
โต
โตโต้น้องโตโต้นะครับนี่วันโตโต้อายุเท่าไหร่ครับ อายุ7ขวบแล้วอยู่ป.2 แล้วครับอ๋อวันนี้โตโต้นะครับจะมาเล่นกับเราด้วยโต้อยู่โรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนอนุชนวัฒนานะครับอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนของลีโอนะครับตอนนี้พร้อมจะแกะกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเด็กๆทางบ้านนะครับที่ดูอยู่อย่าลืมกดถูกใจ
ไลค์และกดแชร์ครับ
ใช่แล้วครับกดถูกใจแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย ตอนนี้พร้อมแล้วจัดการเลย มาแล้วครับตอนนี้ ทั้ง3ชิ้นนะครับทำการแกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วของทิกเกอร์ทิกเกอร์มาโชว์ทิกเกอร์มาโชว์หน่อย
เบาหวิวเลย
เบาวิวทิกเกอร์เบาวิวนะครับวัสดุทั้งหมดนี่นะครับเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในกล่องมีกระสุนแถมมาให้ทั้งหมดกี่ดอก
ตีดอก
4 ดอก
4ดอกใช่แล้วครับแล้วก็เดี๋ยวทิกเกอร์ทดสอบยิงก่อนดูของทิกเกอร์ก่อนทิกเกอร์ดึง มันดึงได้แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้
ดึงเยอะๆได้ป่ะดึงไกลอีก
ก็ลองใส่กระสุน
ช่วยกันช่วยกัน
เอาลอง
ดูเรือเลย
ยิง ไปยังโอ้โหอยู่แค่นี้เอง
แป๊บนึง
อันนี้สำหรับเด็กๆครับ ไม่เน้นความแรงครับนู่นพอได้ยิงไกลประมาณ 3-5 เมตรครับ มาทิกเกอร์มาเดี๋ยวมาตั้งเป้ายิงกันครับ ของไลออนนะครับวันนี้ไลออนเอาโบลิ่งมาเดี๋ยวจะเอาหมีแพนด้านี่ครับหมีแพนด้าเป็น pin ของโบลิ่งเดี๋ยวจะมาตั้งเป็นเป้าครับให้ทิกเกอร์แล้วก็ปืนของลีโอครับทำการทดสอบยิงนี่เดี๋ยวมาดูปืนของลีโอครับ ปืนสวยครับนี่ดู
โอ้เขาถ่ายอยู่เดี๋ยวไม่รู้
สีสันสวยงามครับสีแจ่มๆอย่างนั้นเลยแล้วก็ในนี้ก็มีพินโบลิ่งครับแถมมาให้ทั้งหมด3ลูกนะครับ
มีแว่นด้วย
แล้วก็มีกระสุนนี่มีอันนี้อีก2ซอง
200
ซองละ200ก็เป็น400ครับแล้วก็ที่ขวดนี่อีก 200ก็เป็น600นัดนะครับทั้งหมดแถมมาในกล่องนะครับจะมีแถมกระสุน600นัด
นี่อีก 200
<laughs> ทิกเกอร์ขโมยแว่นลีโอไปใส่แล้ว นี่มีกระสุนโฟมมาให้ด้วยนะครับมีมาทั้งหมด5ดอกนะครับ ลีโอปืนออกมาดูเลยครับ ปืนถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับปืนกำลังดี เบาวะลีโอ โอ้ขึ้นลำไม่ยากขึ้นลำไม่ยาก
แล้วพี่ขอลองชักยิงหน่อย
ทิกเกอร์ขอมั่ง
อ้อนขอกระสุนโฟมหน่อย ลองก่อน
ขอลองชักยิงหน่อยสิไม่เอากระสุนเจ
เฮ้ยเดี๋ยวโอลองใส่กัน
ตอนนี้เดี๋ยวมาทดสอบก่อนเดี๋ยวมาผัดกันยิงตอนนี้โต้พร้อมเล่นหรือยัง พร้อมแล้วครับลีโอไป warm ก่อนโอ้ยิงไกลยิงไกลเอามาตั้งเป้าเลยไป ตอนนี้เป้าพร้อมแล้วลีโอพร้อมไหมครับ ทิกเกอร์พร้อมไหม ดูครับเดี๋ยวผัดกันยิงนะเดี๋ยวตอนนี้รอบแรกลีโอกับทิกเกอร์จะยิงก่อนนะครับ ลีโอพร้อมหรือยัง เดี๋ยวให้ใครยิงก่อน ทิกเกอร์จะยิงก่อนนะครับออกมาเลยคอยมองให้ดี โอ้ยร่วงทีเดียว3ลูกแล้วอีกยิงให้หมดเลยลูกของทิกเกอร์มีกระสุนทั้งหมด4นัดนะครับ นัดนี้ไม่ร่วงครับ โต้ใครนับด้วยนะลูกทิกเกอร์ยิงร่วงไปทั้งหมดกี่ขวด ได้อีก1ขวดแล้วครับ5ขวดแล้วเหรอ นับไว้ด้วยนะ ไม่โดนนัดนี้ไม่โดนครับหมดยังอีกเหลืออ้าวหมดแล้ว
ตามน้อยอ้อน
รอบที่2ไลออนจะเป็นคนยิงนะครับออนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วยิง โอ้โห2ขวด2ขวดอีกนัดหนึ่ง หนึ่งคนจะยิง รอบละสี่นัดนะครับยิงเลยลูกยิงเลย ไม่ถึงโอ้ไม่มีแรงเลย
อ้อนต้องห้ามเอามือไว้ข้างในนี้
อ้าวเล็งให้ดียิงไปย่างโอ้ยเลย ไม่โดนครับนัดสุดท้ายแล้วนะ ไลออนจะแพ้ทิกเกอร์หรือเปล่าครับเอาทิกเกอร์ train ใหญ่ ไม่โดน สรุปไลออนยิงไม่เป็นครับเอามือไปขวางเชือกมันกระสุนมันเลยออกมาไม่แรงไลออนทำได้ทั้งหมด2ขวดครับ2ขวด2คะแนน รอบที่3ครับรอบนี้โตโต้จะเป็นคนยิงครับโตโต้พร้อมไหมครับ โตพร้อมนับ3 2 1ยิง โอเคแล้วใกล้เคียงใกล้เคียงครับยิงต่อเลยลูกยิงต่อเลยครับ ขึ้นลำแล้วยิงได้เลย ปืนอันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆครับเป็นปืนธนูยิงง่ายครับแล้วก็ไม่แรงเกินไปไม่อันตรายครับ ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่ยังยิงไม่โดนครับ มาใกล้เป้าแล้ว เอาละครับทิกเกอร์ชี้เป้า โอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
จอ
<laughs> ลูกสุดท้ายแล้วครับดูจะโดนหรือเปล่า
เฮ้ยเด็ก
ไป <laughs> เอาสรุปครับโต้ยังยิงไม่ถึงเป้าครับ เอารอบต่อไปลีโอลีโอจะทำการยิงนะครับ มาลีโอพร้อมไหม3 2 1ยิงโอ้โหกี่ขวดทิกเกอร์2 ขวด2 คะแนนแล้วครับ ไม่โดน ตอนนี้ลีโอเสมออยู่กับทิก ตอนนี้ลีโอเสมอกับไลออนแล้ว อ้าวได้อีกกี่ขวดลีโอ1 ขวดครับเป็น3แล้ว โอ้โหตอนนี้ล่วงทั้งหมดกี่ขวดอ้าวโอ้โหล่วงหมดเลย เอ้ยลมมันพัดหรือไงเนี่ย
ปลามันล้มมาโดนกันหมด
อ๋อมันล้มมากระแทกกันเป็น
3
เหลือขวดหนึ่ง
โดมิโนเลย
5 6 7 8 9 โอ้9
โอ้ ลีโอได้9 ขวดเลย
เหลือขวดนี้ขวดเดียวเอง
เฮ้ยลีโอโกงหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยพี่โอได้เยอะ
เมื่อกี้นี้พอมันล้มปุ๊บมันขวดมันไหลลงไปกระแทกกันครับมันก็เลยไหลร่วงลงไปล้มหมดเลยตอนนี้เดี๋ยวมายิงในรอบสุดท้ายจะใช้ปืนอะไรลีโอ
ปืนลูกซองครับ
ปืนลูกซองทิกเกอร์มาเลย เดี๋ยวมาดูปืนลูกซองอันนี้ครับ
ทิกเกอร์ยิงคนแรก
ทิกเกอร์ยิงคนแรกเล็กไปโตเล็กไปโตปืนอันนี้ดังแรงดีมากเดี๋ยวมาดูครับขึ้นลำก็ขึ้นลำง่ายครับเด็กๆอ้าวทิกเกอร์ปืนลั่นแล้ว ตอนนี้นะครับจะเป็นการทดสอบปืนลูกซองกระบอกสีสวยนี่ครับทิกเกอร์พร้อมหรือยัง จะเริ่มยิงจากเล็กไปโต ขึ้นลำเลยโอ้โหดูท่ายิงแล้วก่อนโอ้ย อ้าว ยิงติดกล่องเลยครับดู มาครับมา ไม่โดนนัดที่2ไม่โดนครับ ของลีโอแถมมาทั้งหมด5นัดนะครับโอ้โหทิกเกอร์ท่าเยอะดู โอ้ยโอ้โหคุ้มมากคุ้ม เหลืออีก2นัด2นัดโอ้โหท่าเยอะเอาใส่แว่นอีกโอ้โห
ไม่ได้เลย
<laughs> คันแล้วครับ คันแล้วตอนนี้นั่งยืนครับยืน ไม่โดน เฉียดไปเฉียดมาเอาทิกเกอร์เร็วหน่อยเร็วหน่อย ต่อไปจะเป็นตาไลออนนะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันนับกันก่อนนะได้กี่ขวด ไม่โดนเอามาสรุปหน่อยเร็วนับ
1 2 3 4 5
กี่ขวดครับ
5 ขวดครับ
5 ขวด5 คะแนน ไลออนพร้อมไหมคะรอบนี้จะเป็นรอบไลออนแล้วพร้อมแล้วยิงเลย ไม่โดนเลยไปสูงเกิน <laughs> เอาแล้วตอนนี้ไลออนกินบ๊วยแน่เลย
กินกล้วย
ไม่โดนเลยสรุปไลออนไม่ได้สักคะแนนเลยครับ รอบนี้ตาโตโต้แล้วโตโต้พร้อมไหมครับ พร้อมครับยิงได้เลย โอ้ได้1 ขวด1 คะแนนแล้วครับทิกเกอร์คอยนับด้วยนะ อ้าวเฉียดเฉียด โอ้ได้2 ขวดแล้วครับ โอ้โห4 ขวดแล้วโต้ได้4 ขวดมาหมดแล้วเหรอ
แล้ว
มานับครับทั้งหมดกี่ขวดลีโอ
สี่
4 ขวด4 คะแนนเย้ <laughs> คนสุดท้ายแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะมาดูครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ พร้อมแล้วยิงเลยลูก ไม่โดนเอาแล้วครับ ลีโอกินแห้วไม่โดนอีกแล้ว ได้1 ขวดแล้วครับ ทิกเกอร์อย่าเพิ่งยิงดิลูก ไม่โดนเอาแล้วครับลีโอได้ขวดเดียว ว้าวตอนนี้นะครับทำการแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้วสรุปผลคะแนนนะครับรอบปืนลูกซองทิกเกอร์ได้ทั้งหมดกี่ขวดครับ5 ขวดแล้วก็โตโต้แล้วครับ โตโต้ได้4ลีโอ
หนึ่ง
1โอ้โห1ยังคิดเยอะอีกไลออนละลูก
0
ไลออน0 คะแนนตบมือให้ไลออนหน่อยเย้
แต่คราวแรกลีโอได้เก้า
โอ้คราวแรกลีโอได้9แต่รอบนี้ไลออนได้0ครับใครได้น้อยคนนั้นชนะใช่ป่ะไลออน ใช่ คลิปนี้นะครับพอโอเล่ลีโอไลออนทิกเกอร์นะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญคือน้องอะไรครับ น้องโตโต้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับคลิปหน้านะครับยังมีของเล่นสนุกสนุกนะครับอีกหลายคลิปเอามารีวิวให้ได้ดูกันอีกนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด
ไลค์และกดแชร์
ไลค์กดแชร์แล้วก็ต้องกดไลค์ด้วยลูก
ติดตามแล้วกดปุ่มกระดิ่งครับ
ใช่แล้วครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาเล่นกันใหม่นะครับ